มันจะสีเหลืองๆแล้วมันสีเป็นหน่อไม้อ่อนแบบนี้มันสีแซ่บหน่อไม้อ่อน
ยามนี้เริ่มออกหลายแล้ว พอได้กินหน่อไม้ยังกะ คือสิจืดไปอยู่ดอกเพราะว่าหน่อไม้ขาวพี่น้อง ฝนก็ลีนอยู่พี่น้องเลย มาวัวไปเบิ่งก่อน แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องแซ่บๆเนาะ ใส่กระปูพร้อมพี่น้องเลยเนาะกระปูในปลาแดก
มันไม่ยุบอย่างนั้น
เนื้อ
มันยาวเด้
แซ่บแห้งพี่น้อง
มันยาวไปเลย
แกงหน่อไม้อ่อนเนาะ
ยุบ
ไม่แก่ เล็บมันมันจะ กินทั้งเล็บบ่ได้ได้ <laughs> ครับ หน่อไม้กันนอนใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้มาแกงหน่อไม้นะมื้อนี้ <laughs> มาแกงหน่อไม้แล้วก็ทางไอ้เก่งเพิ่นนี่สิตัด เล็บมันเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก่อน
เห็ดปิ้นไก่
ตีนไก่เนาะทางฝั่งลาวพี่น้องเล็บมือนางบอกฝั่งไทยเพิ่นว่า
ไก่ไก่
แม่นเนาะ โดยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเด้อมาพบพ้อกันอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้ อ
มาแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้กันเนาะก่อน อ่าค่ำๆแล้วพี่น้อง <laughs> แกงหน่อไม้ หน่อไม้กันหน่อใหญ่ๆเพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยัง
น้ำไม้น้ำไม้สั่งคำ
แม่นบ่ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้กินซุง
ไม่เออน้ำไม้กินส้ม
<laughs> หน่อใหญ่แฮงพี่น้องแกงอันเดียวเนาะมียังอีกสองหน่อไว้อันเผา
น้ำไม้กินซุง มันมันเหลือง <laughs> เออน้ำไม้สั่งคำเลย
<laughs> ว่าหน่อยสังคำมาซะเนี่ย
มันเหลืองเหลืองเลย
ฝนกันสิตกเลยเนาะแต่ว่าสิมาแกงหน่อไม้วันนี้ก็ได้ เพิ่นสิตัดเล็บอันตีนไก่ออกเนาะพี่น้องสิตำ ไปซื้อน้ำเพิ่นก็แพงไหนบ่อิ่มแพงก็
ไม่ใช่
ว่าทางทางหานเพิ่นหั่นแหละ
เออ
เท่าไรก็สามสิบเนาะหกหนึ่งเนาะ
หกหนึ่งอ่ะ
สามสิบนี่แหละ ก็ได้น้อยนึงพี่น้องเพิ่นก็ขายเอาอันกำไรเนาะเฮ็ดจังได
สามสิบ สามสิบกับตีนไก่น้อยนึง
ถ้าขายถือก็บ่ได้กำไรแล้ว <laughs> อันเดียวนี่ก็ปันไดแกงเลย อืมหัก
เป็นจังฝาดเอา
หมายความว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นหั้นนะ เพิ่นหักออกมาเลยมันหัก ปอกออกก่อน
ทำบ่เอามีดสะเลย
อืม
เอามีดปาดปาดตั้งแต่ทันได้ปอก
ได้แล้วคันนี้ก็
ปาดไปเงาแหกขึ้นไป ส่วนเอาส่วนนี้แหกก็งามแหละ
อืม
ซื้อจากพันนี่
อันเช้าพันกีบ
สามพัน
แม่นก็ได้หลายตีนเติบเลยเนาะ
สองสี่หกแปด เก้า สามพัน
แม่น หลายอันอยู่ สิมาพานเนาะบัดนี้ คือสิจืดไวเนาะหน่อขาวๆอยู่เลย
คือสิแม่นเพิ่นขุดเอาหน่อความพ่นดิน
แม่น
มันจะสีเหลืองๆแล้วมันสิเป็นหน่อไม้อ่อนบัดนี้มันสิแซ่บหน่อไม้อ่อน
ยามนี้เริ่มออกหลายแล้ว พอได้กินหน่อไม้ยังกะ
ไม้ กินหน่อไม้สังไผก็คือกันแล้ว
แม่น
ตัวพ่นดินใหม่ๆนะ
หน่อไม้สังไพก็เริ่มออกแล้วได้พี่น้องกอแถวนี้เห็นพ่นขึ้นแล้ว
เป็นลายหน่ออยู่
ยังแต่เฮ็ดดอกยังบ่ทันออก <laughs> เอฟ ซี เพิ่นยังอยากให้ไปหาเฮ็ด
ทั้งทั้งทั้งอื่นออกหมดแล้วแต่ทางเฮาทันออก
แม่นทางเฮาคือสิดินยังบ่สุ่มปานใดบ่ บ่เห็นได้เลยไปหากะ
คือบ่เห็นสู่คนสู่
แม่น
ได้เนาะ
ปกตินี่ ไปก็ไปหาได้กลางคืนไปการเนาะ
อยู่บ้านนะเขาเจ้าสิไปหาทางโคกทางแบบ
อืม
ดินทางบ้านอื่นนั่นนะอยากไปเขตบ้านอื่นไง
แบบแถวแถวใกล้ๆก็บ่อยากมีเลยเนาะ
ออกจากบ้าน ใกล้ๆก็มีอยู่แต่ว่าคนก็หาหลายหาบ่ทัน
อืม คือเฮาคือกันแหละ
เฮาบ่แม่นเจ้าถิ่นแบบอยู่แถวใกล้ไร่ใกล้นาแล้วเฮาหาบ่ทันเกิดไปหา
อืม
แบบป่าโคกมันบ่หลายหั้นนะ
ต้มน้ำไว้เลยพี่น้อง มีแต่สีพานแล้วก็เอาลงไปแกง ใหญ่โพดเนาะ
คันมีก็มีแต่เห็ดปวกบ่หลายอยู่บ้านก็ได้ปวกก็ใหญ่น้อย
อืม ไปหาก็ได้แต่เฮ็ดปวกไข่น้อยพี่น้องทางหน้าเฮือนบ่กล้าเข้าไปเลย
อื้อหือ
<laughs> ย้านเนาะ
บ่เคยเข้า
ยังบ่ทันเคยปานใดได้มาอยู่นี่ หม่อนอื่นน่ะเคยอยู่ ก็เลยย้านๆหน่อยหนึ่ง
ธรรมดาแล้วผู้หญิงเนาะ
สิไปก็บ่ได้เนาะต้องมีหมู่แน่
คุณยังก็ไปที่ไข่ดำอยู่บ่
เนี่ยหลายเติบติดรถ
กินเต็มหมดเลย
หลายเติบได้หน่อไม้
เป็นยังไง
อืม มันอ่อนเนาะมันได้แต่เหงามัน
แม่น ได้หลายพี่น้องพวก ตลาดนี่โอ้แต่เก่ายามหน่อไม้อึดนี่แพง
แบบ คันเฮามีแบบกอมันน่ะแบบ เอาแบบขี้เถ้าแบบ
ไปใส่บ่
แบบว่าตัวบนคือเฮาเผาถ่านเด้
อืม
บนขี้แกบก็ได้แบบเฮาเอาไป หากระถางนี่ไปกวบแล้วเฮาเอาถ่านใส่เต็มหั้นให้มันป่งขึ้นมาในหั้นน่ะ มันสิเป็นหน่อไม้อ่อน จังหวะที่แซ่บแบบมันอ่อน
สีเหลือง แกงหมดแล้วเนาะน่าเกลียดเนาะ
เบิดแล้วละ
อุ้ย
ปิ้งขึ้นคือเก่าตะเกียงมาเปียกเนาะ
เดี๋ยวเราปิ้นดอก
อืม อะไรมาเป็นเปียก
ยามฝนตกคือ
มันเปื่อยมาได้ ดำมาได้
โอ้ หลายเติบเนาะ
เบิ่งหน่อขึ้นน้อย
<laughs> หน่อน้อยเดียวหนึ่ง
ๆซอยแล้วบักหลาย
หลายเติบพี่น้องสิไปต้มก่อนบาดนี้มีแต่ว่า จืดแป๊บเดียวบ่จักเนาะ บ่ได้ลอง
บ่โดนดอกหน่อไม้นี่มันมันบ่ขม
อืม บ่เคยกินปานใดเด้เพราะว่าเราบ่มีเด้
ต้มน้อยหนึ่งก็ได้แหละหน่อไม้กินซุ่ม
ตอนแรกว่าสิแกงหลายหน่อเลยพี่น้องคิดว่าสิน้อยบัดผ่านแล้วบัดได้หลายหลาย แล้วหรือบ่เจ้ากะ
เดี๋ยวแล้วทำนี้นะ
โอ้พี่น้องหลายเติบเนาะเดี๋ยวสิไปต้มเลยบัดนี้ ผักอันนี้ ทางนี้เพิ่นก็ตัดเล็บ <laughs> เล็บตีนไก่เนาะ สิเอาไปต้มพี่น้องบัดนี้มีแต่เฮาก็สิไปต้มทั้งหน่อไม้แล้วก็ตีนไก่เนาะ
ต้องท
มาเลยพี่น้องบัดนี้เนาะกดเลย <laughs> เดี๋ยวก็สิเอาหน่อไม้ลงไปต้มเลย คือสิจืดไปอยู่ดอก เพราะว่าหน่อไม้ขาวพี่น้องป้าผ้ากระแตกมาเลยเนาะ ตกได้ตกดีแท้ฝนนี่ <laughs> เฮ็ดสิออกบัดนี้แหละ
อืมตกหักตกทีละน้อย
แม่นแบบตกพอดีแบบ
แบบ
ไปมาอย่างเนาะ
ฝนตกแล่น
แม่น
ตกละแล่นกายตกละแล่นกาย
ยังบ่ทันเอาอันแนวอาดพี่น้องโอ้โห แล้วก็เฮาสิมาอันน่ะตีนไก่เลยแมงเม่าเฮาหลายหลายพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เบื่อดอก
มันก็ใกล้สิเบิดแล้วฝนตกลงหลายมันก็ออกสิเบิดละ
แม่น
มันน้อยลงละ
ตีนไก่น่ะ ว่าที่จะ สิเอามาต้มเลยพี่น้องมัน ต้มบ่เลยบ่
ต้มเบิดแล้วล่ะ
บ่ โอ้เอาไป เดี๋ยวสิไปเอาอันใบตะไคร้มาใส่จังหอม เดี๋ยวสิไปเอาอันผ้าหมอมาปิดก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะมีแต่ว่า
ถ้าแต่มันผด
ถ้าเบิ่งต้นโพดพู้นแหละ โพดอีหยังแล้วก็แกงเนาะ
อืม มาฮอดขั้นตอนล้างเครื่องแกงหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง
แม่น เดี๋ยวสิมาล้างก่อน ใหญ่เกินไปแล้ว ใหญ่โพดพอก่อนนะ
เฮ็ดกะลุ่น เข้ากันเลยเนาะแกงหน่อไม้เฮ็ดกะลุ่น
อืม มันใหญ่โพด อืม เอามาล้างเลย
ฝนก็พอดีตกคักขนาด
อืม
พอดีรินเลยฝนก็ได้ มันแต่เสียงฝนนั่นแหละ <laughs> เสียงฝนน้องสนั่น
เครื่องแกงหน่อไม้ เฮ็ดหูหนูนี่หลายหลาย เพิ่นปลูกบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดหูหนู
หูหนู
อืม
อืมทางบ้านส่วนหลายเพิ่นเอิ้นเฮ็ดกะลุ่นนะ
มันกระตุ้น
บ่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดกะลุ่น
ทางแม่นี่ต้องล้างเอาใส่ตู้เย็นไว้มันหลายโพด ล้างน้ำที่สอง
เสียงคนก็บ่อยากได้ยินได้ยินแต่เสียงฝน
ฝนตกริน
<laughs> ฝนตกใส่หลังคาดังแตกแตกแตก
ไม่ก็บ่ได้เปื้อนดอกเนาะแต่ว่าล้างเนาะ
บ่เปื้อนก็ต้องล้างแหล้วจักสิถึกหยังมาแหน่แล้ว
แม่ หน่อไม้ก็ต้มไว้
อืม ผักไอรีแนวใส่แกงหน่อไม้
ตำลำเข้ากันเลย
หมากบวบอ่อน ยอดหมากบวบอีก
แม่น เด็ก ล้างเรียบร้อยเนาะ นี่แต่ว่าเราจะไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนว่าเป็นจั่งใดเนาะว่าจืดหรือยังเนาะ มาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องบัดนี้ว้าจังว่าจืดเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเล็บมือนางเด้อพี่น้องมาเบิ่งไกลๆ
อืม
ตีนใหญ่ๆพี่น้องแบบเอาอันกระดูกออกเบิดหั้นนะ ไปตาม
อันนั้นอันนั้นเพิ่นมีมีดควักออกนะ
แม่น เบิ่งหน่อไม้พี่น้องจังว่าจืดเลยเนาะซิมกันเด้อ
ปลาหน่อไม้ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้หวานพี่น้องเอ้ยหวานๆเลยนี่บ่ได้ขมเลย
ขาวคักไอรีเนาะ
ซิมก่อนโอ้น้องมากันเลย
ขาวไปสวยเลย จืดละ
อืม จืดเลยเด้อ
ข้าวเดียวเนาะ มันเป็นหน่อไม้บ่ขม
แม่ มีแต่ว่าสิเย็นน้ำแล้วก็สิแกงเลยพี่น้องบัดนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแกงพุ่นละพี่น้อง ตำข้าวเบื่อก่อนเนาะ พอดีข้าวเบื่อกันไหนหน่อไม้ก็จืดพี่น้อง ฝนก็ลีนอยู่พี่น้องเอ้ย ตกได้ตกเลย เนาะข้าวเบื่อกับหมักเผ็ด หมักเผ็ดดิบก็นานแหละอยู่ได้ คนละข้างเลย เดี๋ยวจะใส่น้ำยานางก่อนเนาะ น้ำยานางก็ใส่คุ เพราะว่าเขาสิอันตองเอานะ ถ้าบ่พอก็เติมน้ำเอาพี่น้อง บ่เสิร์ฟแล้วนะ เป็นอยู่บ่
เห็นเห็น
อืม โอ้มักนาวก็มีพี่น้องเป๊ปซี่ยับไปไหมอันนี้ก็เป็นแบบอันเครื่องอันนั้นเนาะเครื่องแกงพี่น้องมีมักบวบนำแต่ว่าเราก็ใส่บ่เบิดดอกเพราะว่าหลายหั้นนะ ถ้าว่าใส่บ่เบิดก็ไปใส่มื้อหน้าเอา มาใส่เห็ดหูหนู นี่ อืมมักบวบก็ พอแล้วหลายเกิน เผ็ดร้อนนี่ก็เลือกใส่เนาะอยากเอาแต่อยากใส่ พอแล้ว เดี๋ยวสิมาปรุงปลาแดกก่อน ปลาแดกก็มีกระปูได้พี่น้องเบิ่งยามมาไกลๆเห็นบ่
อืม ปู
แม่น
ดองดนละ
อ่าเฮาอันนั้นใส่ได้เบิดโดนบ่โดนก็กินได้ ยังบ่โดนปานใดเพราะว่าหาก็ใส่วางได้นี่แหละ มีปุกหนึ่งอีกอันนี้ค่ะสิเป็นกระปุกน้อยๆปลาแดกเอามาแต่บ้านยังบ่ได้กินเลย แค่เป็นอะไร
อืมคือว่าลองใส่ลองเบิ่ง
กินคือว่ากินอยู่ได้ใส่อยู่ตอนนั้นก็ ก็ธรรมดา ปลาแดกนี่จังใส่ร้านน่ะบ่ได้เค็มเด้อพี่น้องเป็นปลาแดกแบบธรรมดาค่ะ ถ้าเค็มก็อาจสิใส่หน่อยหนึ่งเนาะ มาใส่อีกก่อนหน่อยหนึ่ง อืม พอแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องน้อยหนึ่ง เพราะว่า เคยใส่เนาะ <laughs> มันอาจจะเป็นน้ำบางหอนบางที่กะบ่มักกะบ่ใส่ก็ได้ ผงชูรสนี่ใส่แบบ ใส่หลายเสียบหลาย
ผงชูรสผงนัว
แม่น แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องถ้าใส่หน่อยก็มันคือสิบ่แซ่บ อีกนิดหนึ่ง เพราะว่าเรามีแบบใส่น้ำหลายเนี่ย <laughs> เคยกินแล้วเนาะจักสิว่าแนวใดแหละ เพิ่นก็แนะนำให้กินหน่อยนึงมันจั่งดีต่อสุขภาพหั้นแหละเนาะ
อืม นี่
แบบคืออยู่ร้านนี่ยังว่าเพิ่นแฮ่งใส่หลาย
มันเป็นแบบทางเฮามันเคยกินแนวนี้
แม่นอันนี้สิเป็นเกลือพี่น้องเราต้องใส่เนาะบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ
อืม ทางบ่น่ะเพิ่นสิใช้แต่พวกเฮ็ดกินน่ะส่วนละมีแต่แบบต้มจืดต้มหยังไป
เพิ่นก็ใส่คะนอรสดีเนาะประมาณนี้แหละ
แม่นต้มจืดนี่สิเป็นคะนอรสดี
มันก็รสชาติก็แตกต่างกันนะพี่น้อง <laughs> ปรุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ก็สิมาอัดไว้เนาะ อันถ้าให้พดๆก่อนจังซีมเบิ่งแล้วก็เอาผักขะแยงลงไป ว่าพี่น้องเสียงพดคักแท้เนาะว่าติโตเบิ่งก่อน แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องแซ่บๆเนาะ ใส่กระปูพร้อมพี่น้องเลยเนาะกระปูในปลาแดกพี่น้องแต่ว่ากินบ่ได้ดอกเค็ม <laughs> ใส่พอมีกลิ่นหอมพี่น้องแกงหน่อไม้ขาวๆเนาะพวก ว่า มีเห็ดปวกใส่คือสิคักเนาะบ่มีเห็ดปวกพี่น้อง สิมาใส่อัน ผักคะพี่น้องยอดชะอมกับผักขะแยง ใส่หลายก็หอมพี่น้องพวกผักอันนี้ โอ้เหี่ยไปนำ <laughs> ผักคะอันนี้ใช้ได้เนาะก็เลยใส่ เห็นในตู้อยู่ ถ้าว่าเหลือก็เอาไว้ใส่มื้อนะผักขะแยง กลิ่นหอมมาแล้วบัดนี้ อืม น้ำก็พอดีเลยเนาะ ปวดคักค่ะ ไปหน่อยจังปงพี่น้อง ทาให้ผักขะแยงอันเบิดกลิ่นขมก่อนพี่น้องใส่ผักอันขะแยงลงไปเลยเนาะ คักอันนี้ ปลาพี่น้องโคตรคักเนาะแกงแบบธรรมชาติได้พี่น้องบ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่หมูใส่หยังเลยเนาะ มีแต่เครื่องแกงเล็กๆน้อยๆเด้ หน่อไม้กันหน่อขาวขาวพี่น้อง คักอันนี้มื้อนี้ มาทำแกงหน่อไม้กิน <laughs> แกงหน่อไม้เนาะ มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อเนาะ มีแต่ว่าทอดและพี่น้องบ้านนี้เพราะว่าสุกแล้วเนาะมีแต่เฮาสิมาตำตีนไก่เนาะบ่มีเครื่องตำหลายเลยพี่น้องมีแต่สิลวกร่อนใส่น้อยหนึ่ง มา ขึ้นมาเลยแกงหน่อไม้ตักเรียบร้อยเลย ตักกินใส่นี่เลยเนาะจังแซ่บๆ
ลงมา
เอาลงบ่บ่เอาลงน้องบาด แกงหน่อไม้เนาะ <laughs> ขอใส่ถาดเลยพี่น้อง
แซ่บเลยแหละแซ่บเลย
แม่นมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ตำพริกไง
วันนี้สิเป็นตำตีนไก่เนาะบ่มีบ่มีผักอิหยังเลยมีแต่ร่อนกับตีนไก่
<laughs> เตรียมจะกินอยู่แล้วทางนี้ <laughs> บ่ได้บ่ได้ปากบ่ได้ว่าเตรียมจะกินอย่างเดียว
กินข้าวเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้เนาะ
มันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเลยยามแลง
แซ่บๆเลยจำก่อน
แบบ บรรยากาศแบบฝนเลยนี่ข้างนอกนี่ฝน
ฝนก็ตกพี่น้องเพราะว่ามันใบไผ่เนี่ยเนาะ
ฝนข้างใบไม้ลมพัดแรง หักจ้างลงมา
ฝนตกเนาะก็เลยอยากหนาวบรรยากาศอยู่เนาะ
จำตรงนั้น
จะไปเพชรนี่นี่
อืมค่อยดีหรอ
กินกิน ว้าพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ถาดเลย
ดีแล้วมันจะแซ่บเลยแบบนี้แหละ
บวงหน่อยบ่หรือว่าจังใดเนาะ อืม อืม
แซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บอันนี้เลย
เค็มบ่แบบ
อ๋อแซ่บพอดี
กินไก่พี่น้องกินให้เบิ่งไหม
ฟัง
ตอนใหญ่ๆมากะกินเลย
ส่วนพวกนี้เป็นไก่
อืม ฝนกระตก บรรยากาศดีให้พี่น้องมันนั่งอยู่นอก
คือฝนตก
กินไก่พี่น้องเขาจะเอาเอามือเลยเนาะ เพราะว่า มันเป็นอันเนี้ยเขาต้มใหญ่ๆเลยเห็นไหมบตัดไปแซ่บ
สองคนกินก็เลยแบบบอกเกรงใจนะตอนใหญ่เลย
กินมั้ย
อืมจะมาไม่ก่อน
พักกับมีแต่พักอันนี้ เผ็ดเนาะเผ็ดไร ฝนตกพี่น้องอาจจะบ่ได้ยินเสียงอันหนึ่งเนาะ
แซ่บนะ
แซ่บ มันแบบแกงใส่น้ำแบบพอดีเนาะ
แม่น
แกงแบบธรรมชาติเลยพี่น้องบ่ได้ใส่หมูยังเลย
แต่แต่เฮ็ดนะ มาปวกนี่แหละ เบิดเลยเฮ็ดอะไรเกิดติดแบบนี้
ตั้งหมดเผ็ด หมดเผ็ด
เฮ็ดโทษมาทำแล้ว ให้ห้างขึ้นมาเลย
อืม คนกับรินรินเลยพี่น้องกินแบบอันคนรินเนาะกินเอาบรรยากาศได้พี่น้อง <laughs> กินอยู่ในกันบ่ได้เนาะมันแบบมันเมื่อไง ไม่ชอบ อืม
ซอยเองทำเนาะเป็นตอนง่ายๆ เก็บนะ ยืนสนามบัน
โอเค ไม่เผ็ดหรอ อืมผักเลย
มันมาตอนแรง แต่บรรยากาศก็ชุ่มเย็นชุ่มเย็น <laughs> มีฝนน้ำ <laughs> สมัครเลย
อืม อิ่มเลยพี่น้องบ้านนี้เนาะกินผักเลย
อืม
ตอกแค่นี้เมื่อเนาะมันจังแซ่บแบบกินใส่ถาดนะตามผลย่างอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะแต่พอดีฝนรินนะพี่น้องแกงหน่อไม้กะมีแต่ว่าอิ่มแล้วก็
แม่น แกงหน่อไม้ก็
สิไปหาอาบน้ำมื้อนี้เนาะ
อืม
อาบน้ำก็พี่น้องเลิกเลยฝนก็ตกพี่น้อง โดยมีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะหาพบพ้อ
หาอาบน้ำนอนเนาะมันเด็กล่ะ
หาพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องบัดนี้
แกงหน่อไม้ก็กินดุอยู่แต่ว่าแซ่บเพราะว่ามันแบบมันเป็นแนวบ่เบื่อนะ
แม่น
แนวอื่นน่ะสิเบื่อไวอยู่ประเภทปูปลามันหยังนะ
โดย มาแกงหน่อไม้เลยพี่น้องมื้อนี้กะแบบด้นๆเนาะจังได้แกงหั้นนะบ่ได้แกงทุกมื้อดอก
กิน อืม
โดยคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องจากคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายด
อืม <laughs> สบายดี
ี
บาย